ผู้ชมคะต้องบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาช่วงกลางดึกก่อนเช้าตรู่ค่ะ แหมรู้สึกว่าพายุเนี่ยเริ่มเข้ามาแล้วนะคะหลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยมีการเตือนมาตลอดนะคะว่าอีก 2-3 วันจะมีพายุเข้ามาและช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะเมื่อช่วงกลางดึกนี้สุดท้ายค่ะอิทธิพลพายุโอนึงนะคะโนอึลก็ได้เข้ามาจนได้แล้วทำให้พื้นที่จังหวัดขอนแก่นของเราณตอนนี้ ต้องบอกว่าเมื่อเช้าก็แล้วกันแม่น้ำท่วมขังเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นทางค่ายร8นะคะหรือว่าจะเป็นทางบ้านกอกก็เป็นต้องบอกว่าน้ำท่วมหมดเลยอ่ะผู้ชมคะอ้าวเดี๋ยวเรามาดูตามภาพกันหน่อยค่ะ ผู้ชมคะเนี่ยค่ะต้องบอกว่าเมื่อเช้าตรู่ที่ผ่านมาอิทธิพลจากพายุโซนร้อนนะคะโนอึลนะคะทำให้จังหวัดขอนแก่นของเราเกิดฝนตกหนักค่ะเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาแล้วทำให้ถนนหลายสายอ่ะ น้ำท่วมค่ะเนื่องจากมีปริมาณน้ำเนี่ยที่ตกลงมาเยอะมากๆนะคะ อย่างเช่นคุณผู้ชมมาดูที่ถนนเหล่านาดีหน่อยค่ะ ถนนเหล่านาดีแหม่ต้องบอกว่าน้ำเนี่ยท่วมสูงถึง 20 เซนติเมตร รถยนต์ค่ะหรือว่ารถจักรยานยนต์นะคะสัญจรได้แต่ต้องมีการลดความเร็วลงแล้วก็มีการชิดเลนขวาค่ะเพราะอะไรเพราะเลนซ้ายเป็นพื้นที่ต่ำ แล้วทำให้น้ำมีปริมาณที่สูงขึ้น เราก็เลยต้องมีการชิดเลนขวาไว้เพราะว่าเลนขวาเนี่ยมันอาจจะสูงขึ้นนิดนึงทำให้สามารถสัญจรได้แต่ถ้าเราไปขี่ฝั่งระดับที่ทางซ้ายมือก็ขี่ยากสัญจรยากนิดนึงส่วนที่บริเวณบ้านกอกค่ะผู้ชมคะช่วงของมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะต้องบอกว่ามีน้ำท่วมขังผิวจราจรประมาณ 20-30 เซนติเมตรเช่นกันรถทุกชนิดค่ะยังสามารถสัญจรผ่านเส้นทางดังกล่าวได้ส่วนที่บริเวณค่ายสีหราชเดโชชัยหรือร8นั่นเองนะคะต้องบอกว่ามีน้ำท่วมขังผิวจราจรเช่นกันแต่ว่าเนื่องจากต้องบอกว่าค่ายร8นะคะเป็นจุดที่ต่ำแล้วทำให้น้ำมันระบายไม่ทันมันก็เลยมีการระบายช้านิดนึงแล้วรถเล็กสามารถสัญจรได้ไหมได้แต่ก็ควรที่จะขับช้าๆทีเนี้ยขับช้าค่ะบางคนแหม่มอเตอร์ไซค์จะดับนอไม่ดับนอก็อยู่นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะอ้าวก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะต้องบอกว่าช่วงนี้พายุกำลังเข้ามานะคะคุณผู้ชมไปดูอีกที่หนึ่งค่ะที่อุโมงค์ทางรอดรถไฟทางบ้านไผ่ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นซึ่งต้องบอกว่าภายในอุโมงค์ตรงนี้ก็มีน้ำท่วมขังผิวจราจรเช่นกันค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะสามารถเปิดการระบายน้ำออกจนสามารถวิ่งผ่านสัญจรได้ตามปกติแล้วนะคะสามารถไปได้เหมือนเดิมนะคะ ทางด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะก็ได้มีการเตือนประชาชนนะคะให้รับมือกับพายุโซนร้อน หลังจากเมื่อช่วงตี 4ที่ผ่านมาค่ะต้องบอกว่าตอนนี้เข้าระดับพายุเนี่ยระดับที่ 3 แล้วนะคะซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้มาจากบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางก็จะมีการเคลื่อนเข้าฝั่งที่ประเทศเวียดนามตรงบริเวณเมืองดานังในวันนี้ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าช่วงค่ำวันนี้ ต้องมากับมรสุมแน่นอนเลยคือมันจะเคลื่อนเข้าฝั่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราแล้วจังหวัดมุกดาหารก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชมส่วนทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ค่ะตอนนี้มีการพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นนะคะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีฝนตกที่เป็นบริเวณกว้างแล้วก็มีฝนตกหนักถึงมากแล้วก็มีลมแรงมากคุณผู้ชมคะช่วงระหว่างที่มีลมแรงอยากให้คุณผู้ชมอยู่ในบ้านเพราะเวลาพายุมันพัดมานะเราไม่รู้ด้วยนะคะว่าพายุเนี่ยจะพัดระดับไหนบางทีเนี่ยพัดจนไม่เหลืออะไรเลยนะคะต้องระมัดระวังกันด้วยแล้วก็ขอให้ประชาชนนะคะอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงภัยเลยนะคะต้องบอกเลยว่าถ้าพายุมาครั้งนี้แรงจริงๆนะคะคุณผู้ชมพัดจนไม่เหลือจริงๆเหมือนที่ผ่านมาค่ะเราจะมีตัวอย่างให้เห็นทุกๆปีเลยนะคะคุณผู้ชมก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะคะแล้วก็เตือนอีกอย่างหนึ่งในช่วงขณะที่ประชาชนในทุกพื้นที่หรือจะเป็นพื้นที่ในจังหวัดขอนแก่นหรือจังหวัดใกล้เคียงที่กำลังเดินทางต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะคะเพราะว่าอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันหรือน้ำป่าไหลหลากได้นะคะอันนี้ก็ต้องเตือนกันไว้ก่อนนะไม่ใช่ไม่เตือนนะคะคุณผู้ชม